สวัสดีครับเจอกันกับคลิป BingbingBunBun อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว CX 2 ตัวนะครับ ซึ่งเรียกว่าดันเบฟกับ เพกาซัสเดรกนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ที่ชูดวินเดอร์ลันเชอร์นะครับ ที่ผม ได้พึ่งมานะครับ เฮ้ยครับ เรามาประกอบกันครับ เราใช้บิด A นะครับ เป็นบิดของแท้นะครับ มาเริ่มประกอบกันครับ เราก็จะมี2เบลดเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น CX จะมี 5 ชิ้นนะครับ มาประกอบกันครับก่อนอื่นเอาเบลดสีฟ้าใส่กับเบลด เมทัลนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวดรานเบรฟ นี่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วใช้มือหรือใช้บิดก็ได้ เจาะลงไปตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็ใส่รัชเชตนะครับแล้วก็สวมบิดนะครับ ต่อไปเราจะมาแกะเจ้าเพกาซัสเดรกนะครับ พอแกะแล้วนะครับ มันก็จะมีเจ้าเพกาซัสเดรกออกมานะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะผมยังไม่รู้ แล้วก็มีอันนี้ค่ะมันประกอบกันครับ อันนี้คือเพกาซัสตัวแรกของผมนะผมยังไม่ค่อยรู้เลยว่ามันประกอบยังไงครับ อ๋อ ตัวอย่างนี้นี่เอง แล้วมันเป็น CX ด้วยนะครับ คน แต่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเพกาซัสเดรกเนี่ยต่อยังไงครับ มาประกอบกันครับ เพกาซัสเดรกตัวแรกครับ ผมก็ดีใจมากครับ เย้ประกอบได้แล้ว บิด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  ประกอบเข้าไปแล้วบิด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  บิดบิดผมบิดไม่หลุดนะ โอ้โห อ้วนมากครับ เนี่ยเพกาซัส เดรกที่ผมทำได้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแรงมากครับ